มันก็เลยมีโพลอันนึงที่น่าสนใจของนิด้าโพลเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาเลือกนายกกันไปแล้วในวันที่13เนี่ยนะครับแต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปว่าใครจะได้เป็นนายกนั่นนะครับเขาก็เลยไปทำนิด้าโพลนะครับสำรวจอันนี้จริงๆสำรวจตั้งแต่วันที่11วันที่12แล้วนะครับก่อนที่จะเป็นวันที่จะมีการโหวตเนี่ยนะครับเขาก็ถามแบบนี้เลยครับ คือ คำถามเกี่ยวกับเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าหากว่ารอบแรกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้คะแนนเสียงไม่เพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าร้อยละ 43.21 นะครับระบุบอกว่าควรจะมีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้รัฐสภาเนี่ยพิจารณาต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับแล้วก็รองลงมานะครับก็จะมีประมาณ 20% ที่บอกว่าเสนอให้พิจารณาอีก 1-2 รอบเท่านั้นนะครับแล้วก็ 13% เนี่ยบอกว่าพรรคก้าวไกลควรยอมยกเลิกบางนโยบายที่สวไม่เห็นด้วยเพื่อที่จะได้คะแนนเสียงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประมาณ 8% บอกว่าพรรคก้าวไกลควรจะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนนะครับ ก็มีประมาณนี้ที่เป็นคะแนนเสียงค่อนข้างเยอะแล้วก็มีถามต่อครับว่าถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว นายพิธาไม่ได้รับเสียงสนับสนุนเพียงพอเนี่ยจะให้ พูดถึงใครที่มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปชื่อที่มาเป็นอันดับหนึ่งก็คือคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ 38.55% นะครับอันดับ2ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ 35.04% แล้วก็ชื่ออันดับอื่นๆเนี่ยมันห่างจากอันดับ 1 2ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เป็นพลเอกประยุทธ์ 6% แล้วก็ไม่แน่ใจ 5% นะครับมีพลเอกประวิตรอีก 5% มีคุณอนุทินอีก 4% เนี่ยนะครับแล้วก็มีคุณจุรินทร์มีคุณพีรพันธ์นะครับแล้วก็มีคนอื่นๆที่มีชื่ออื่นที่พูดถึงออกมาก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริมีคุณหญิงสุดารัตน์มี นายสิทธาธิวรีนะครับที่เป็นแคนดิเดตในพรรคของไทยสร้างไทยนะครับฉะนั้นก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตในเรื่องของการเมืองสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับค่อนข้างที่จะดุเดือดครับแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องรอติดตามรอความชัดเจนของ8พรรคร่วมในวันพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับก็หวังว่าจะ ได้นายกกันเร็วๆนี้ครับเพื่อที่จะได้จัดการเรื่องราวต่างๆในประเทศกันต่อก็ยังมีหลายเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลเข้ามานำนะครับรอติดตามกันต่อครับ